ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนั่นนะครับผม นี่ก็ อยู่กับผมกับโดบเจกนะฮะวันนี้ มีปัญหาเรื่องหนึ่งครับสำหรับ ใครที่ใช้เมนบอร์ดนะฮะ Z270H Gaming นะฮะของ ASUS นะฮะหรือว่ายี่ห้ออื่นก็แล้วแต่ฮะที่มีอาการเหมือนผมแบบว่า ใส่การ์ดจอไปนะฮะแล้วภาพไม่เข้าฮะ แล้วมันจะวิ่งไปออก onboard นะฮะ แบบว่าทำทุกอย่างแล้วนะแบบว่าทั้งเอายางลบ ทำความสะอาดตรงการ์ดจอ หรือว่าทำความสะอาดสล็อต ทุกอย่างฮะ ทั้งใช้ cleaner ฉีด แล้วภาพก็ยังไม่ออก วันนี้ผมมีวิธีฮะ ว่าจะ ขัดแต้มขัดอะไรก็แล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิมฮะความสะอาดเช็คดูตามช่องนี้มีเศษฝุ่นหรือเปล่าทำหมดแล้วฮะ ถอดถ่าน ไบออส ก็ลองถอดมาแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็ยังไม่หายใช่ไหมฮะ จะมีวิธีหนึ่งฮะ คราวนี้ เป็นวิธี คล้ายๆจะมองข้ามเรื่องถ่านกับการเคลียร์ไบออส เนื่องจากพบว่าไบออสมันจำค่าเพี้ยนๆมานะฮะว่างั้น อันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับผม นี่ฮะ อยู่ตรงนี้เลยครับผม นี่ จากนั้นเราต้อง ถอดการ์ดจอออกใช่ไหมป๊าบถอดถ่านออก ปุ๊บ ถอดถ่านนะถอดถ่านแล้วก็เคลียร์ตัวนี้ครับถ้าเป็นบอร์ดของASUS Z270H นะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ jumper ครับจะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ เดี๋ยวนะนี่ตรงนี้ครับเขียนว่าอะไรนะ CLRTC นะ ตรงนี้ต้องมาดูคู่มือได้ครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ เราก็จำไปเลยครับสองจุดนี้ให้ไขควงมันแตะกันประมาณสักนับ1 ถึง 5แล้วปล่อยฮะ หรือนานกว่านั้นสักนิดหนึ่งก็ได้สัก 6-7 วิครับ บางทีบางรุ่นมันก็จะอาจจะจำนานนะฮะ ถอดถ่านไปด้วยเลยก็ได้เผื่อมัน อันนี้ฮะเมื่อก่อนเคยจำใส่ถ่านมันก็ไม่หายฮะคราวนี้ต้องถอดถ่านนะฮะแล้วก็จำต่อด้วย แล้วปิดไฟให้หมด จากนั้นก็ไม่ต้องใส่ถ่านนะ แต่เราก็ใส่การ์ดจอลงไป คราวนี้ก็เปิดเครื่องเลยฮะ คราวนี้ติดแล้วครับตอนนี้ <laughs> เพิ่งทำติดวันนี้นะฮะว่างั้น นี่นะถ้าใครมีอาการแบบนี้นะครับ ทางอัปเดตไบออสหรืออะไรทุกอย่างมาแม่งหมดทุกอย่างเราก็คิดว่า สล็อตแรมไอ้สล็อตเนี่ยน่าจะเสียหรือเปล่า สองสล็อตเนี่ย คิดว่ามันจะเสียผมก็ไปโพสต์ในกระทู้พันทิปนะว่า เมนบอร์ด Z270 มีปัญหา ไม่ออก การ์ดจอฮะก็เคยโพสต์มันยิงไปออก onboard อย่างเดียวเลยฮะ เนี่ย มีปัญหาตรงนี้นะ <laughs> ไบออส มันอาจจะรวนหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าเราถอดถ่านอะเรา jumper ใช่ไหมปกติ การ จัมเนี่ยไม่ต้องถอดถ่านก็ได้ใช่ไหม คราวนี้ต้องจัมแบบเอาถ่านออกนะฮะ ถอดถ่านออกเลยฮะแล้วก็จัม แต่ ถอดถ่านเนี่ย บางรุ่นต้องถอดนานเหมือนกันนะฮะ1 นาที2 นาที3 นาทีนะมันเต็มไปแต่บางรุ่นนะ ไม่ใช่เราถอดปุ๊บประมาณนิดหนึ่งเอาใส่เลยก็ไม่ได้นะฮะ ต้องถอดถ่านเลยอ่านง่ายที่สุดอีกถอดถ่านแล้วก็ เคลียร์ตรงนี้ฮะจำไปปุ๊บ แล้วก็ใส่ไปเลยถ่านยังไม่ต้องใส่ฮะรอให้มันติดก่อนแล้วค่อยใส่ถ่านทีหลัง โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะใครที่มีอาการแบบผมนะฮะ โอ้น้ำตาจะไหลมากนี่ผมใช้เวลาเป็นเดือนหนึ่งนะเนี่ย ไอ้เคสถ่านก็เคลียร์หมดแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วแบบว่าจนคิดว่าจะส่ง ให้ทางร้านเช็คดูแล้วเอามิเตอร์วัดว่าตรงไหนมันช็อตหรือเปล่าเกือบแล้วนะ เลยวันนี้ลองตัดสินใจอีกรอบหนึ่ง มันเป็นประเด็นว่าวันนี้ผมกะจะอัพ BIOS ใช่ไหม แล้วคราวนี้ เครื่องอยู่ๆมันก็เปิดไม่ติดจำยังไงก็ไม่ติด <laughs> ทำไงมันก็ติดนะว่าแต่เอ้ามันพังแล้วเหรอวะ ก็เลยนั่นแหละถอดถ่านออก จำอันนี้ สุดท้ายมันติด คราวนี้มันติด หายไปเลยอะอาการนั้น อาการมั่วๆแปลกหายไปเลยฮะว่างั้น คราวนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะใครที่มีอาการแบบผมนะฮะ อาการนี้ สลับ เมนบอร์ดไม่อ่านการ์ดจอหรือไปออก onboard อะไรอย่างนี้นะฮะถ้ามีอาการเหมือนผมก็เนี่ย ทำตามที่ผมทำดู อาการผมถือว่าหนักมากนะฮะ หนักสุดๆนะฮะใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะ อัปเดต BIOS ทำทุกอย่าง บางคนก็บอก อะไรนะ ทางแอดมินเขาบอกไปขัด ทำความ CPU มันไม่เกี่ยวแต่ว่าไปมันเกี่ยวตรงนี้ นั่นแหละฮะ <coughs> ใครที่เจออาการแบบนี้แต่บางทีก็มีนะฮะ ตรงไอ้ช่องรูเนี่ยถ้าสกปรกมันก็จะไม่อ่านเหมือนกันนะมันก็มีถ้าทำทุกอย่างแล้วไม่ติดก็นั่นแหละลองทำวิธีผมดูนะ เนี่ยน้ำยานี่ดีมากนะฮะ นี่เป็นน้ำยา cleaner ที่ดีมากฮะ ไอ้เมื่อก่อนนี้โน้ตบุ๊กผมเนี่ย ปุ่ม power มันค้างเนาะฉีดน้ำยานี้ไปฮะ เมื่อก่อนปุ่ม power มันค้างไหมเราเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปปุ๊บ มันจะติดเลยนะเครื่องจะติดเลยเพราะว่าปุ่มมันค้าง มีน้ำยานี่ฉีดเข้าไปปาบปาบปาบ คราวนี้หายครับ ไอ้ตัวนี้มันกันแป้นที่มันกดไอ้เนี้ย <laughs> มันคลิกไม่ได้นะ ตัวเนี้ย มัน ร้อนหมดแล้วกดไงก็ไม่ติด ฉีดน้ำยานี่ไป เนี่ย เรียบร้อยครับ ซื้อมาขวดละเท่าไหร่เอง Lazada 30 บาท 40 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ดีมากฮะ <laughs> ใช้ได้คุ้มมากเลย คิดทำความสะอาดแผงวงจรได้เลยนะฮะเนี่ย นี่ก็ ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็ นั่นแหละฮะ เมนบอร์ด Z270H Gaming ของ ASUS นะฮะ ใครมีปัญหานี้นะฮะ ของ ROG นะฮะ ทำเหมือนผมได้เลยนะฮะ ผมว่าหลายคนเลยนะ ที่จะมีปัญหาแบบนี้ ปัญหาโลกแตกว่างั้น คราวนี้ก็ผมไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้ต้อง ลาไปก่อนเลยกันนะฮะ ขอพบกันใหม่คลิปหน้าเลยกันสำหรับที่ใครที่เจอปัญหานี้ก็เม้นถามได้นะครับ ว่าเกิดจากอะไรบ้าง ผมยินดีให้คำปรึกษาแน่นอนนะสวัสดีครับ